สวัสดีจ้า มาจากพี่พี่จ้าวันนี้ก็บรรยากาศดีมาก อยู่หน้าบ้านนะคะ ดูป่าอ้อยรกไปหมดแล้วต้นยาวนะคะ อีกสองสามเดือนก็ได้ตัดแล้ว นี่เด้อจ้า มาเด้อจ้าวันนี้ฝนทำอะไรบ้างฝนจะให้ดูเนาะก่อนจะเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคุณยายนั่งปอกเผือกให้หลานนะคะ น้องเอิร์ธชอบกิน หนู
ปอกเผือก
ปอกเผือก สาวแฝดไม่อยู่ วันนี้ไม่ได้ไล่ตามสาวแฝดนะคะ เหนียวเหนียวไหม ซื้อมาคุณยายก็จะปอก อันนี้ก็จะเป็นมาล่านะคะ ไม้ละห้าบาทสิบบาทนะคะ เด็กน้อยเลิกเรียนก็ จะซื้อกินกัน ร้านค้าน้อยๆอยู่ในหมู่บ้านนะคะ ส่วนมากพี่ๆหมอก็โทรมาสั่งก็ทำออเดอร์รับออเดอร์อยู่บ้านแล้วก็ไปส่งนะคะพี่ๆจ๋าแล้วก็รายได้เสริมนะคะอันนี้คุณยายก็ทอดไก่ขายนะคะ ดากมัน เป็นบอกโคงถ่ายมันคงละสิบห้าบาทนะจ๊ะเริ่มจะเหลืองแหละ สิบบาทยี่สิบบาทสิบห้าบาทนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆดีกว่าอยู่เฉยๆนี่ดูสีสัน น่ากินบอแพงว่าจานี่ดากใหญ่อยู่เด้ดูเต็มเลย วันนี้ก็จะทอดประมาณสิบกิโล จ้าดูจ้า มีทั้งอาหารตำสั่งตำสมเนาะอาหารตำสั่งแล้วก็มาล่านะคะลูกชิ้นทอดไก่ทอด ร้านค้าน้อยๆข้างในนู้นคุณยายก็จะขายของชำมาม่าขนมนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าบ้าน วันนี้ก็เพิ่งจะว่างตั้งแต่เช้าฝนก็ทำของหวาน อันนี้ก็จะเป็นของหวานนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ก็จะเป็นร้านค้าของคุณยายเล็กๆมินิมาร์ทน้อยนะคะ แม่อีสร้างไว้ให้คุณยายก็ได้ขายต่อ สาวแฝดก็ไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าแม่นัดนะคะน้อยๆ แต่ก็ได้ขายอยู่นะคะวันละสี่สิบแก้วสามสิบแก้วแล้วจะได้ส่งให้ที่โรงงานเหมือนกันจ้าได้เท่าไหร่ก็ทำไป ดูบรรยากาศที่บ้านก่อนนะฝนตกบ่อยนะจ้าพี่ๆจ้าฝนตกบ่อยหญ้าก็เกิดเร็วเร็วเขียวเขียว คัก น้องเอิญกับน้องคิงก็ไปโรงเรียนนะจ้าคุณลุงก็ไปเข้างาน ส่วนฝนเขาโอ้ยตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้หยุดเช้ามาตื่นมากระทำของหวานพอทำของหวานเสร็จก็ไปส่งโรงงานพอกลับมาก็ ไปโรงเรียนลูกชายคนโตฝนต่อนะคะไปรับทุนกลับมาก็มามาเตรียมของเพื่อที่จะขายให้เด็กน้อยตอนเย็นๆนะคะมาทอดไก่เตรียมของให้ยายไปขายฝนเป็นคนทอดนะจ๊ะแต่คุณยายเป็นคนไปขายนะคะดูบรรยากาศที่บ้าน เดี๋ยวกอไผ่นี่จะได้ตัดทิ้งแล้วนะคะเนี่ย รกเพราะมันยาวมากอันตรายแม่ๆบางคนก็บอกว่ากอไผ่งูชอบอยู่แม่นอยู่จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากติดตามด้วยจ้าอีเอ็งแฟนเพจน้ำฝนแฟนเพจ YouTube ของพี่เลี้ยงน้องแฝดด้วยจ้า